สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ฉบับที่สอง ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้นะคะวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นนะคะ โดยจะมีฝนตกหนักในบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนมากจะมีฝนที่บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะคะ ก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่พื้นที่บริเวณจังหวัดดังกล่าวนะคะ ก็ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ และก็น้ำป่าไหลหลากพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ที่จะเกิดน้ำท่วมก็ให้เตรียมพร้อมรับมือกับปริมาณน้ำที่จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะค่ะนี่ก็คือประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ และเรามาดูพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ พยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ก็ยังทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยนะคะ ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ ในขณะที่ร่องมรสุมนะคะ พาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักในบางแห่งนะคะ ระยะนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสม แล้วก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ก็เตรียมความพร้อมกันไว้ด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใย แล้วเราก็มาดูนะคะ พยากรณ์อากาศในส่วนของแต่ละภูมิภาคกันนะคะ บริเวณภาคเหนือนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะมีที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชรนะคะ พื้นที่ที่จะมีฝน สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ของภาคเหนือก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนบริเวณภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะ ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย มีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่นะคะ ส่วนมากจะอยู่ทางตอนล่างของภาคนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ บริเวณภาคกลางนะคะ มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากจะมีฝนที่บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณภาคตะวันออกนะคะ ก็จะมีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะมีฝนบริเวณจังหวัดนครนายกและปราจีนบุรีนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากจะมีฝนที่บริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ก็มีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ค่ะ นี่ก็คือรายงานสภาพอากาศประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าหากว่ามีแจ้งเตือนอะไรเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เราก็จะนำมาเสนอมารายงานให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะคะ จากทางเราขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ